เรามาดูกันอีกเรื่องครับ อันนี้ตากับยายนะครับ สุดจะทนเลย เมื่อเพื่อนบ้านเนี่ยเปิดอู่ซ่อมรถนะครับ มีปัญหาในการจอดรถขวางหน้าบ้านนานกว่า สิบ ปีนะครับ พอให้มาย้ายเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละเดย์เนี่ยต้องบอกเลยไม่พอใจนะครับ แถมยังมีการด่าหยาบๆคายๆ แล้วก็ขู่ว่าจะทำร้ายลั่นเลยว่าวันหลังอ่ะก็ให้อยู่บ้านสินะ ถ้าอยู่บ้านวันไหนเนี่ยก็จะไม่จอดนะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องเรียนจากคุณตานะครับ สุรพลอายุ เจ็ดสิบสาม ปี และก็คุณยายนะครับพิสมัยเนี่ยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สองสามีภรรยาครับ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากนายตอสเนี่ยนามสมมุตินะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นคู่กรณีทำการเปิดอู่ซ่อมรถเนี่ยภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ในตำบลคลองเกลืออำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี หลังจากที่แหม นะรถเนี่ยหลายคันที่เข้ามาซ่อมก็จอดเรียงรายนะครับ ตั้งแต่บริเวณทางเข้าออกเนี่ยมันก็ลำบาก และยังมีการมาจอดที่บ้านบ้านของตนเนี่ยเป็นประจำได้รับความเดือดร้อนนานกว่า สิบ ปีนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ สาม กันยายนนะครับ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยในตอนเนี่ยได้มีการพูดจาด่าหยาบๆคายๆแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนจะมาทำร้ายร่างกายนะครับ ซึ่งตนเองก็เคยไปเตือนแล้วก็เคยเอาเรื่องนี้เดินทางเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ปากเกร็ดนะครับ แล้วก็ระยะเวลานานกว่า สิบ ปี ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
หกสองก็เคยแจ้งความทีนึงแล้ว
ไม่ไม่
แต่ก็เรื่องก็เงียบไป
อ่า เรื่องก็เงียบไป
แล้วก็ มาปีนี้วันนั้นก็พอดี จะไปเข้าบ้านนะฮะ เห็นรถเขาขวางไว้ แล้วก็ ให้แฟนไปเรียก
ไปไปกดออดบ้านเขากอดตั้งนานเขาก็ไม่ออกมา
นะฮะไปกดออด โหกว่าจะลงมาเลื่อนรถให้
นาน
นาน จน แบบ
ต้องบีบแตรเป็นหนึ่งที่จะ
ต้องบีบแตรครั้งหนึ่งเขาก็มองหน้าแล้วก็เดินไปขึ้นรถแบบไม่สนใจใยดีอะไร
เดินลงมา เราก็เลยบอกเขาก็บอกแล้วว่าไม่ให้จอดแล้วคุณก็
เราก็ถอยรถเข้าบ้านปุ๊บ
กว่าจะมาเอารถออกก็นาน
แฟนก็พูด
บอกว่ากว่าจะมาเอารถออกก็นานนึกว่ามาเอง
ว่าอ่าต้องพูด อ่า
ใช่ไหมเราก็บอกว่าทำไมอย่างเงี้ยเขาบอกก็บ้านไม่มีคนอยู่เขาพูดแบบนี้นะ
อืม
อ้าวไม่มีคนอยู่ได้ไงอ่ะไม่ใช่บ้านร้างนะ
อืม
อ่ะไม่ใช่บ้านร้างเราก็ไปไปมามามันสิทธิ์ของเราไหมล่ะมันอยู่หน้าประตูอ่ะ บ้านเราอ่ะถ้าคุณไปจอดรั้วที่มันมีทางเข้าเรายังไม่ว่านะ
อืม
ใช่ไหมนี่คุณจอดหน้าประตูเลยอ่ะ แล้วแล้วแล้วสิทธิ์ของเราไหมล่ะที่เราเราจะมาบ้านแล้วเราเข้าไม่ได้ เราต้องเข้าบ้านได้สิ ตามนานเลยอ่ะโอ้โหเป็นสิบนาทีได้มึงเราก็โอ้โหอารมณ์ขึ้นสิเพราะเรารอนาน กว่าเขาจะมาเอาอ่ะแล้วบางครั้งนะหาตัวไม่เจอนะมันก็วิ่งหากุญแจผ่านเลยอ่ะหลายครั้งนะที่ก่อนๆที่ผ่านมาจะเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วมานะแทนที่ว่าเออขอโทษขอโทษสักหน่อยนึงเรายังใจชื้นนะไม่มีเขาถือว่าไม่ใช่เขาถือว่าของเขาเขาจะจอดอ่ะ
ได้
ประมาณนั้นอ่ะใช่เขาถือว่าเขาจะจอดเพราะบ้านไม่มีคนอยู่ประมาณนี้
แล้วปกติคุณตาคุณยายทำอะไรไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้เป็นประจำ
อ่า ไม่ได้อยู่ประจำ
พอดีช่วงนี้ไป
ฮะ อ่าพวกนี้ไม่สบายด้วยแล้วไปดูหลานด้วยก็เลยไปไปมามา
เลี้ยงหลานด้วย นะ ดูหลานด้วย
อ่า
ฮัลโหล
บอกเขาแบบนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บพอแม่ยายเขาออกมาเราก็เลยไปพูดให้แม่ยายเขาฟังก็ถามว่าเขาเป็นใครใช่ไหมเขาบอกว่าเขาไม่ใช่แม่เพราะว่าอย่างเงี้ยก็คุยกันอยู่พอเราเห็นเขาเห็นเรามาคุยกับแม่ยายเขาอ่ะ เขาก็ของขึ้นเขาบอกทำไมทำไมแบบไอ้นี่เลยแล้วก็ด่า
ด่าเป็นชุดเลย
เขาด่าคุณตาคุณยาย
เขาด่าทางนี้
พอผมเรียกเข้าไปปั๊บคนนี้ห้าม
อ่าก็เขาก็ให้ของลับไงฮะ ให้ของลับอ่ะพูดคำด่าคำอย่างเงี้ย